ครับสวัสดียามเช้านะครับ เช้าวันที่ 23 ตุลาคม 2565 นะครับ วันนี้นะครับผอ.เผิ่ง ก็ออกมาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับเช่นเดิม ครับ บนเส้นทางหลวงชนบทหมายเลข 2391 นะครับ เขื่อนกู่ทองครับ เส้นทางที่มองเห็นอยู่ขณะนี้นะครับก็สว่าง ไปที่นนเมืองนะครับผมยืนอยู่จุดกึ่งกลาง แบ่งครึ่งของถนนนะครับ ถนนทางหลวงชนบทนะครับน้ำก็ยัง สูงอยู่นะครับสัญจรไม่ได้ครับ วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับของชาวไทยนะครับ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ อันนี้ก็ พระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณคุณงามความดีนะครับของท่าน ท่านได้ประกาศ เลิกทาสนะครับ ท่านได้ จัดระบบ การสื่อสารโทรคมนาคมนะครับด้านสาธารณสุขก่อตั้งโรงพยาบาลศิริราช ขนส่งสื่อสารทางรถไฟนะครับการไฟฟ้าตั้งโรงไฟฟ้า กฎหมายปรับปรุงกฎหมายนะครับ ท่านได้ ตราเงินตรานะครับเป็นธนบัตรนะครับมีการศึกษาจัดการศึกษาอย่างกว้างขวางนี่คือพระมหากรุณาธิคุณที่พวกเราจะได้รำลึกถึงพระองค์ท่านด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านะครับเจ้าของช่อง YouTube ผอ.เผิ่งครับวันนี้นะครับขออนุญาตติดตามนะครับ อ้าวตาเดช เจ้าผู้ของคู่แบกรองเท้าทั่วโลกมันบ่เจ้าหาขายมันบ่
ครับครับ
ใช้มอเตอร์ไซค์เป็นพาหนะใช่ไหมจะไปไหนเนี่ย
ผมไปงุ้มมันเกือบนี่มาของตะเล่งนี่ก็จะว่าเอาเบิดแล้วแหละแต่ว่า
อย่าไปงมบ่ถอ
ว่าเพิ่นว่ามันเหลืออยู่สิไปเอางุ้มมาเล็กน้อยใส่
เอาไปหยังครับ
เอาไปเล็กน้อยใส่เนี่ยเอาถุงปุ๋ยมา
เอาอยู่เฮียนก็มีเอาไปหยังเลยนี่
ว่าบ่มี
เอาไปนะสมเด็จแสนโคกครับ ครับมื้อนี้นะครับทีมงาน ครับเปลี่ยนพระเอกเรื่อยนะครับ เอาหำกับ พอเอาสั่งนะครับนี่มานํกันนะครับผู้ขับรถซาเล้ง รถประจำตำแหน่งของผอ.เผิ่งครับมาเส้นทาง หลวงชนบท2391ครับเสาตู้ที่บ้านสว่างนะครับ ระหว่างบ้านสว่างและบ้าน โนนเมืองครับเฮามาตามเมืองแล้วเส้นทางไปบ่ได้นะครับมาพอคนกลางด่างครับคนกลางด่างมาเอาเขามาเขาร่วมอีกจังไรนะ น้ำท่วมก็เป็นจังซี่แหละครับนี่หาอยู่หาอยากปลากระมวลหลายนะครับ ปลานี่ประมาทนะครับไหวบ่เบิ่งนะครับมาชนด่างเพิ่นครับนี่เอาไอ้พี่ให้เบิ่งกันนะปลาหยังแน่หั่น นี่พอหน่อยแล้วครับหาไปซื้อๆดอกนี่หาไปบ่กินดอกแล้วนี่ นี่แต่ว่าปลาดุกนี่เขาซุมมันบ่ได้ตายนะไว้ถ้าพอเผิ่งไปปล่อยนี่เด้อ <laughs> ไอ้
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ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 โอ้ยเสียแย่มันเด้อล่องเก็บรองเท้าเด้อ เอาออกบ่ท่านสองล่อง เอาออกหมดไปครับรองเท้าเด้อนี่
เอาหมอไปอยู่ตะโขก
โอ้ครับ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 เฮาเห็นไหนเนาะบ่ได้ซอยกันแต่เริ่มแรกเนาะ
ครับครับ
ล่องนี่พอเฒ่าของเสียเล้งนะครับ พ่อหยังก่อ
ไหน
พ่อหยังก่อ
พูดล่ะ
พ่อหยังก่อซื้อ
พ่อเสา
พ่อเสา น้ำกุนวางได้เกาะ
ไสเวิร์ด
ชัยวุฒิเนี่ยครับนี่เอ้าโอ้ยยันตาสื่อเนาะไปก่อนแล้ว <laughs> นี่เบิ่งตัวป่าอยู่เอาไป
หมูคุณหมอมาได้ไหนเดี๋ยวนี้
ผมมาถ่ายรูปถ่ายทำผลจากกระทบจากการน้ำท่วมนี่แหละครับผม
ครับครับ
ครับครับจังไดก็ ยังว่าเสียใจน้ำเสียเลี้ยงอยู่ว่าเอารองเท้าออกบ่ได้เนาะ
โอ้ยท่านบ่มีรถ10 ล้อ
คือครับครับครับเอาไปได้อยู่เครื่องหนึงอยู่ไปหยังดอกเอ้า ถือว่า
อยู่ประมาณคืนนึงนี่ละ
เอาครับครับครับนี่ จ้าจ้านะครับคุณแม่คุณตาไปไหนครับเนี่ยพอย่วนไปใส่เนี่ย เอามาให้เบิ่งจักร่องเบิ่งกันน่ะรอบแม่รอบไม่พอเอาเผิ่งไปว่างลงใส่น้ำกันน่ะปลามันได้เข้าไปนอนบ่ ครับนี่ครับ บรรยากาศของบ้านสว่างนะครับอยู่หน้าอบต.ย่างท่าแจ้งครับนี่ยัง สิอยู่อีกจักมือครับ จะอยู่อีกกี่วันครับ สี่หามือเนาะนี่น้ำยังบ่ลงนะครับเด้อผมขี่มาตั้งแต่บ้านป่าปัดนะครับน้ำลงมาทางพุ่นแต่ว่ามาเพิ่มพี่ไปเข้าเดินทางต่อไปที่บ้านยางท่าแจ้งครับครับเบาๆเด้อเอาเด้อ ห้ามดับ นี่คนละขับสองคนครับดูหน้ากันดีครับ ดูหน้าครับนายช่าง นี่เอาโอ้เย่ ไป
ครับเนี่ย
ไปเลยครับ ยังครับยังอยู่ครับยังอยู่พอได้หันใจอยู่ <laughs> ไปเอา
อ๋อครับ
นี่ทางเป็นทางโค้งนะครับ City Limit ครับ เขตชุมชนลดความเร็วนะครับเป็นทางโค้งครับ โค้งขอศอก
บ้านหลังนี้นะครับบ้านหลัง
ไปนะครับ
บ้านหลังไอ้
ซาเล้งเหมือนเดิมนะครับให้ดูสภาพ
ซอยหนึ่ง
ครับดูสภาพน้ำท่วมนะครับ เราก็จะพยายามที่จะ โพสต์กล้องไปยังจุดกึ่งกลางถนนให้พี่น้องได้เห็นนะครับนี่หนาวอบตย่างท่าแจ้งนะครับเมื่อนี้ น้ำรถว่าหำ บ่รถนะครับบ้านสว่างนะครับนี่
ซอยหนึ่งนะครับ
บ่รถเลยนะครับนี่เบิ้งแล้ว
ครับที่
แต่ว่าอยู่ข้างบนรถครับ น้ำก็จะไหลมาอัดอยู่ทั้งพี่แล้วนะครับนี่อบตย่างท่าแจ้ง น้ำซึมเข้าไปหอดพอดีครับเหลือแต่โนน ครับอบตยางท่าแจ้งเอา ดึงกล้องเข้าไปยังไงกันนะคือบ่เห็นนุง
ครับผม
อยางท่าแจ้งนะครับนี่
ครับอันเนี้ย
น้ำก็ปริ่มไปแล้วนะครับ
มื้ออื่นนั่นเขาไป เฮ็ดเลยบ่ครับจั่งใด
เอามาดูครับเดินทางต่อนะครับ
อ๋อครับ
ครับนี่
อ๋อครับ มื้ออื่นผม
ครับนี่ไปนะครับ นี่คือบ้านสว่างนะครับยามเช้าวันที่23ตุลาคม 2565นะครับ เราจะ เดินทางกลับไปยังบ้านป่าปัดนะครับหันหน้าไปทางจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับถ้ามื้ออื่นผมสิเข้าไปผู้เดียวครับ
สวัสดีครับ พระเอกรูปหล่อเมื่อวานนี้ไม่ได้ทักกันเลย สบายดีนะครับ
ครับ
ขายอะไรช่วงนี้ขายอะไรเห็นอยู่ในช่อง YouTube
บูทครับ บูทยาว
บูธยาวนะครับขายดีไหมครับ
โอ้
ขายดีอยู่ครับ
ครับเดี๋ยวผมสิแล่นเข้าไปเบิ่งครับ
ถ้าอยากขายดีให้ขายถูกๆนะครับ
ครับ
โอเคครับไป เอ้า
ครับเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิแล่นเข้าไปแล้วก็ทยอยเอาเข้าไปนำ
ครับนี่ก็ ไม่บ้านได้ปะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านครับ ครับผมครับครับเอาดูแลลูกบ้านเด้อ ไปเงื้อคือตากไว้หลายแต่ครับนี่ น้ำท่วมโรงงานนะครับพี่น้องก็ซอยกัน เอา มองเก้าครับมองเก้า ไปครับมาเบิ้งสถานการณ์น้ำท่วมครับนี่โอ้ยได้จังหวะรถไถพอดีได้อาบน้ำ ครับ พอไงเสียดอนได้เบิ้งแล้ว ยิ้มเปื่อยเปื่อยเลย ว่าเฮียนน้องไส้เป็นจังไดว่าท่านกำลังสิพ่อล่างสนอก ผอ. เผิ่งว่า ครับครับครับไปสู่ต่อไปชีวิต คนอยู่ริมซี่ขนาดว่าไม่ริมซี่ของแท้เด้นี่ ครับ ผิดภัยของ ธรรมชาติครับน้ำไหล นี่คือรองเท้าเขาโป้บ่เป็นร้านขายรองเท้าเด้นี่ รองเท้าไปเอามาครับ ได้ความกรุณาจาก เจ้าของโรงงานรองเท้านะครับเล่งจิมเฮง ท่วมไปสองโกดังนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ได้ขนเอาครับได้ทราบว่าได้เอามา สวัสดีครับ ครับผมนี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศของบ้านนะครับแต่ละหลังก็จะต้อง ด้วยกระสอบทรายครับทรายขายดีครับช่วงนี้ <laughs> นี่ทรายขายดีมากครับ ครับเช่นเดิมครับ ผอ. เผิ่งครับ โซ่ๆนะครับ โซ่ๆน้ำท่วม ดีกว่าฝนแรง น้ำท่วมได้ใส่ดางครับฝนแรง ไม่ได้อะไรเลยนะครับฝนแรงแห้งแล้งแค่นี้นะ น้ำอ้อยสดนะครับ
เนี่ย
เอ้ยขั้วเกือบครับ ห้วย เอามายืมใส่ยาคูในเปียง <laughs> เอ้ยเกือบหลาย โอ้ยเสียดายน้ำเสียเล่งครับหามเลย
เนาะว่าไป
เพราะว่าสองโกดังเลยเป็นล้านครับ
บ้านหลังนั้นที่เอาของมาฝากกันท่วมอยู่นี่ท่วม่แล้ว
ท วมครับนี่คือบรรยากาศอยู่บ้านสว่างนะครับนี่เด้อ
เรียกว่าโอ้
อะไร ใส่ปลาดุกก็จะมาฝากพ่อเผิ่งสมมันตายเดี๋ยวไปปล่อยนี่ข่อยบางคนปลายูนครับ ปลาครับปลาหลวงครับ ไปส่งหน่อยครับ ครับถ่าย YouTube ช่องพอเผิ่งครับดูสถานการณ์บ้านสว่างครับ นี่เส้นทาง ทางหลวงชนบทหมายเลข2391นะครับนี่พี่น้องสัญจรไปแบบระมัดระวังครับ ซาเล้งผมกะ ว่ามันบ่ได้ถอนละครับอึกอึกอักอักนะครับเมื่อกี้นี่ เหลืออยู่นนเดียวนะครับนี่บ้านสว่างนะครับพ่อได้เก็บรถ
รถสมัครขึ้น
ครับ พี่น้องบ้านเฮาก็เดี๋ยวมาเก็บไว้พี่ละ
รถสมัครตัวขั้น
นี่ครับเจอกับสายันอีกแล้วครับ ท่านครับขอสักเพลงหน่อยครับ ท่านครับ ครับเอาเข้าไปใกล้ๆหน่อยครับท่านสายันครับขอสักเพลงหน่อยครับ ไปเลย โอ้ยหยุดหยุด เอาจากเพลงนะครับ โอ้ครับลิฟครับลิฟ ไปต่อครับ ครับครับว่าจะขอสายันสักเพลงนะครับแหบมหาเสน่ห์
โอ้นี่นนท์พญาเก็กไม่อยู่
ครับนี่ นี่โน่นของพ่อใหญ่เจ๊กนะครับนี่นะ มาอยู่นี่มาเอาหมูอยู่นี่ครับหมูก็ ว่ามันใหญ่หรอบ่ครับ
ง่ายไปแล้วครับ
โอ้ใหญ่แล้วเนาะ นี่
กระบะปูนร้อยน้ำบัด
ครับมาครับ สวัสดีจ้ามีอะไรขายบ้างครับเนี่ย มา เท่าเจ้ามาหยังเงินไม่นี่ มาหยัง มาแจกของเลยครับ นี่ก็ประสบอุทกภัยเหมือนกันนะคะเนี่ย เอาสักชิ้นหน่อยสิครับ เฮ้ยว่าหรือว่าเอา <laughs> ไปครับให้ทำช่อง YouTube ได้นะ YouTube ช่องพอเผิ่งนะครับไม่เอาครับไม่เอาแม่ว่าเอาไปให้พี่น้องผู้ประสบอุทกภัยเอาให้หมูเอาดิจ้าจ้าจ้าขอบคุณมากนะครับ
จ้า
ขอบคุณมากนะครับ
ยังนั่น
นี่ช่วยกันนะครับ
เน่ฝากไปนะบ้านนั่นเน่
โอ้ครับครับครับ
หมูไปได้บักหมูครบแล้ว
เอา
บ่อยู่
หันหน้ามาทางพี่ได้ไหมล่ะโอ้โหโอ้เย้ พี่น้องชาวบ้านสว่างนะก็ได้แจกของผู้ประสบอุทกภัยนะครับได้ ใส่กระบะปูนนะครับเพื่อไม่ให้เปียกครับ ไป ครับโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ทางผู้ มาให้ซอยเหลือในน้ำท่วมครับแจกถุงยังชีพ นี่คือบ้านคุณพ่อทองเมฆแสงตันชัยครับ
ป้าน้อยไหม
ป้อม
ป้าน้อยเรียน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 
เอส ช่อง YouTube ของพ่อเผิ่งมีอะไรบ้างครับ มีอะไรจะแจ้งไหมครับฮะ เอามาสูบครับเดี๋ยวสักครู่นะครับอีกประมาณ2 สัปดาห์เดี๋ยวผมจะมาสูบให้ โอ้ยน้ำท่วมนะน้องละ น้องลูกหลานนะครับเลยเว่าหยอกไปซื้อครับ เอ้า คือหาอยู่แล้วนี่เมื่อหมู่บ้านนี่ หากินใกล้นะคุณสีนะ สีคุณพูดเพราะๆนะทีนี้ เออเสียแม่นนะครับ
เอาเลยน้ำท่วมมาก
สี
อุ้ยดูลุยน้ำหนาวจะตายหาอยู่แล้วนี่
เป็นกำลังใจนะเพื่อนนะ เออมาจับมือหน่อยจับมือหน่อยโอ้โหใจดีอยู่ครับครับครับ ครับนี่บ้านเสียแม่นเลยนี่นะผู้ขายผ้าผู้เจ้าไปขายรองเท้าทั่วโลกครับนี่ละ ไปว่าได้ดอกปีนี้ ครับเราเป็นคนอยาก นั่นจังน้อยหวงจังน้อยเลยว่าระวังหมากัดพนักหน้าบ้านเราไป คนลูกสาวงามเป็นที่ละ เสียเพ่งผู้วิเศษครับ ศูนย์รวม น้ำจันทร์ นะครับนี่นักดื่มน้ำจันทร์ก็จะมารวมตัวที่นี่นะครับ ครับนี่ เอาอย่าดื่มมากนะครับเดี๋ยวมันจะจมน้ำนะครับ <laughs> เมทะ ครับ โอ้โหขายดีนะครับ ขายถูกๆนะครับ ช่วงน้ำท่วม โอเคครับ นี่น้ำสภาพน้ำของบ้านสว่างยังเป็นแบบนี้นะครับยังเอานั่งก่อนนะครับ ยังเดินสัญจรไปบ่ได้นะครับเดี๋ยวก็เรามาระวัง อีกจังไรน้ำสิเน่าครับ เดขาลงไปสิเป็นตุ่มขึ้นทันที อีกไม่นานนะครับน้ำจะเน่าไป นี่เห็นสภาพ ครับร้านซ่อมกับปิดนะครับเมื่อวานนี้กับปิดเพื่อกัน ดูครับ แล้วนะครับ รถกระแลนแห้งบ่ได้นะครับ ร้านขายกับเขาว ย้ายไปอยู่อำเภอกระนวนแล้วเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ศาลาบ้าน สว่างยัง จมอยู่ในบาดาลเช่นเดียวกันนะครับปุ่นไปเรื่อยหอดศาลากลางบ้าน นี่ สวัสดีครับ ไปได้ละ ฮะ ออกหนังข่อยสองรอดมาได้เจ้า นี่ <laughs> อีกสักคนเดี๋ยวละเจ้า ผมมาบังเจ้านี่แหละครับ ป้าครับไปยังครับ ไปแล้วครับ โอ้ครับ นี่รถไถนะครับ ก็ยังสามารถจอดได้เพราะว่าล้อสูงครับนี่ทางเขาโรงเรียนสว่างย่านท่าแจ้งครับเสาร์วันนี้นะครับวันที่23 ตุลาคม 2565 ครับ วันนี้ทราบว่าจะมีการเอานักประดาน้ำมามุด หยังก่อ
มุดเอาของครับ
มุดเอาของจากห้อง
ห้องชั้นต่ำชั้นล่างครับ
ห้องชั้นห้องสลังนะครับมูลค่าของอุปกรณ์อยู่ ล้านกว่าบาทนะครับเสียดายนะครับอยากจะมาถ่ายทำ YouTube แต่ว่าน่าจะสงวนลิขสิทธิ์นะครับ ไม่ให้ถ่ายทำก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่เส้นกลางถนนเด้อนี่กลางถนน อย่าไปที่บ้านยางท่าแจ้งครับ นี่ ร้านของน้องสาวนะครับสงสัยปิด กิจการนะครับ พอน้ำท่วมสวัสดีครับ นางเอกครับ
อะไรพระเอกมาอาบน้ำมาอาบน้ำ
โอ้ยอาบไม่ได้ครับน้ำแบบนี้ผมอาบไม่ได้ครับผมก็ <laughs> โอ้ป้าเรามาอาบน้ำนึกว่าบอกผมอาบน้ำไม่บอกครับผมครับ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  <laughs> พี่สาวนะครับพี่ร่องเอาไปเราเดินหน้าไปที่ เราจะไปที่ จบที่บ้านยางท่าแจ้งนะครับที่รพสตนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านยางท่าแจ้งครับสังกัด อบจ.มหาสารคามนะครับป้า คุณป้าสังคมนะครับคุณพ่อหมอครับ คุณป้าว่าเนี่ยเขากล้องคอยแล้วนะครับมันนี่ ครับเช้าวันนี้23 ตุลาคมครับมาติดตามเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ของตำบลยางท่าแจ้งนะครับไปสบายจะไปบ้านโนนเมืองแต่ว่าไปไม่ได้นะครับ ไปต่อเลยนะครับ นี่คือป๋าใหญ่นะครับป๋าสุวิทย์แสนสีแสงนะครับนี่เจ้าของโดรนบินทั่วไทยครับ บิน ใส่ปุ๋ย บินกำจัด วัชพืชนะครับราคามิตรภาพนะ นี่เจ้าของโดรนนะครับโอ้ยหน้าตาสดใส เหมือนกับ วัยหนุ่มเลยนะครับเนี่ยนี่หลบกล้องไว้แล้ว <laughs> สวัสดีป้า สามีจะไปใส่ครับผม โอ้ดูหลานนะครับนี่เด็กหน่อยก็ต้องระวังเรื่องน้ำเรื่องในครับ อย่าให้ลงมาเล่นช่วงนี้นะครับน้ำเสียครับไป เราจะต่อไปที่เราจะไปปิดคลิปที่ นี่บ้านของร่องธนศักดิ์หลวงที่ศาลนี่เบิ่งบ้านเพิ่นบ้านสมัยใหม่ต้องเป็นแบบนี้เด้ให้ช่าง ต้องยกให้สูง <laughs> เอาเพื่อตัวรอด นี่ร้านจันคิดสีเทพนะครับ ถนนก็จะน้ำจะแห้งอยู่ช่วงนี้นะครับไปหา รพสตย่างท่าแจ้งครับ เราจะถ่ายภาพไปให้ทั้งสองข้างนะครับได้เห็นครับ ป่าไม่ถีบจักรยานเลยครับวันนี้ บ่ถีบครับวันนี้ ถีบไปย่านตกน้ำมันก็เลิกพี่นะครับเกษียณอายุราชการไปแล้ว ครับ นี่ ขี่จักรยานนะครับโอ้แข็งแรงเราผู้ใดก็อ่านกินเหล้าแต่ว่าไม่หลุดนะครับ ออกกำลังกายถึงว่าป้า ถ่ายทำช่อง YouTube ครับคุณป้าครับ ติดตามสถานการณ์น้ำนะครับเพื่อให้คนทางไกลได้ทราบครับ ไป เพื่อน ฮัลโหล <laughs> น้ำก็ ริมเลย ก็อยู่บ้านก็พออยู่ได้นะครับ บ้านที่บ่ท่วมก็สู่ต่อไป อนามัยบ้านยางท่าแจ้งนะครับ <laughs> อ้าวมาเบิ้งครับมาเบิ้งทางของบ้านยางท่าแจ้ง เราจะมาดูน้ำยังเหลืออยู่ครับนี่ น้ำ ไหนล่ะ ไอ้พวกกล่องมึงเอ้าพี่ <laughs> โอ้ยอยู่สูงหมดละ นี่ครับบ้านยางท่าแจ้งนะครับ
มาใกล้
อ๋อ หมู่7แต่หมู่10นะครับดูครับน้ำยังเยอะอยู่ครับไป โอ้ยไปต่ออยู่ ครับ อย่างท่าแจ้งนะครับ รพ.สต.ครับก็จะมีกองอำนวยการ เพื่อสิช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยครับนี่รพ.ต.เพิ่นครับ ไป
นี่ท่วมทั่วถึง
เป็นบ่ ท่วมตลอดนะครับเส้นทางเหลืออยู่นิดเดียวเฉพาะนี่ ไป
รถรอดลงไปสบาย
รถรอสูงโอเค
ได้อยู่
เอา ผมจะปิดคลิปไว้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ จะดูบรรยากาศนะครับว่า บ้านยางท่าแจ้งนะครับช่วงเช้าวันที่ 23 ตุลาคม 2565 นะครับวันนี้มา ถ่ายทำดูนะครับเราจะปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับนี่เส้นทางยางท่าแจ้งไปยังบ้านสว่างนนเมืองครับยังสัญจรไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ